มทภ.บินสำรวจแหล่งน้ำเพราะโคราชวิกฤตเหลือน้ำประปาใช้ สี่สิบแปด วัน ในภาวะแหล่งน้ำน้อยนับเป็นภาวะฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในจังหวัดโคราชเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม หกสิบเจ็ด พลโทอดุลบุญธรรมเจริญ พบมทบสองพร้อมด้วยพลตรีอัจชัยรักษาสิน พบมทบยี่สิบเอ็ด นายวิจิตรกิจวิรัตรองผู้ว่านครราชสีมาและนางจันยำถวัลย์ภูวนาถผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคนครราชสีมาได้บินสำรวจเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ภัยแล้งที่โคราชและหาทางแก้ไขปัญหาเร่งด่วนเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากขาดแคลนน้ำดื่ม สถานการณ์น้ำไม่เพียงพอในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลที่เป็นแหล่งน้ำดื่มสำหรับการผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนนอกเขตชลประทานลดลงอย่างมาก โดยมีจำนวนผู้ใช้น้ำเพิ่มขึ้นจาก สามหมื่นสองพัน รายเป็น สี่หมื่นห้าพัน ราย ซึ่งเกิดจากการขยายตัวของชุมชนเมืองซึ่งทำให้ปริมาณน้ำในบ่อน้ำดิบบนพื้นที่ เจ็ดร้อย ไร่อำเภอเฉลิมพระเกียรติไม่เพียงพอ ทำให้ต้องมีการแก้ไขปัญหาเพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำดื่มและแหล่งน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นอกเขตชลประทานในอำเภอเมืองนครราชสีมา นางจันยำถวัลย์ภูวนาถผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าการสูบน้ำจากบ่อน้ำสำรองบนพื้นที่กว่า เจ็ดร้อย ไร่เพื่อใช้ในการจ่ายน้ำประปาต่อประชาชนตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนับจากนี้ปริมาณน้ำต้นทุนสำหรับการผลิตน้ำประปาจำนวน สี่สิบแปด วันเมื่อคิดจากปัจจุบันจนถึงห้วงกลางเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ผู้บริหารการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมายังไม่ได้กำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างชัดเจน แต่มีแนวคิดในการขอให้เขื่อนลำแชะส่งน้ำให้กับอำเภอเฉลิมพระเกียรติและจัดหาน้ำจากเทศบาลนครราชสีมาเพื่อมาใช้ในการผลิตน้ำประปาภูมิภาคอย่างไรก็ตามอาจจะมีการเปิดปิดน้ำเป็นเวลาเพื่อประหยัดน้ำในอนาคต